ตรีวัยหรือวัยทั้งสาม เป็นหลักวิชาพยากรณ์แบบหนึ่ง ในวิชาโหราศาสตร์จะเว้นเสียไม่ได้ ด้วยเป็นหลักสำคัญอันมีกฎเกณฑ์ตายตัว ควบคู่ไปกับการเจริญวัยของมนุษย์ทุกคน ตามเกณฑ์อายุ การหาตรีวัย ให้ดูที่ตนุเศษตนุเศษอยู่ที่ราศีใด ดาวเคราะห์เจ้าเกษตรราศีนั้นเป็นดาวตนุเกษตร และราศีที่ตนุเศษสถิตอยู่เรียกภพตนุเกษตร นับเป็นภพตนุแล้วนับเรื่อยไปจนภพวินาศ หลักตรีวัยจะแบ่งชีวิตเป็นสามวัยหรือตรีวัย และจะมีวัยเทียบหรือวัยเบียนอีกหนึ่งคือ หนึ่ง ปฐมวัยประกอบด้วย ภพตนุภพกดุมภะภพกัมมะ สอง มัชฌิมวัยประกอบด้วย ภพสหัชภพสุภภพลาภะ สาม ปัจฉิมวัยประกอบด้วย ภพพันธุภพปุตตภพปัตตนิ สี่ เป็นวัยเทียบหรือวัยเบียน ภพอริภพมรณะภพวินาศ แต่ละวัยอายุ ยี่สิบห้า ปีภพละ แปด ปี สี่ เดือน ปฐมวัย นับตั้งแต่แรกเกิดเจริญวัยขึ้นมาจนอายุได้ แปด ปี สี่ เดือน วัยนี้อยู่ในขอบเขตของภพตนุชีวิตในวัยเด็ก สุขสมบูรณ์สนุกสนานมีความสุขสมวัยก็ดูที่ภพตนุ อายุ แปด ปี สี่ เดือนกับ หนึ่ง วันไปจนถึงอายุ สิบหก ปี แปด เดือน ตกอยู่ในภพกดุมภะเป็นวัยรุ่นวัยคะนองวัยเรียน จะได้รับการส่งเสริมการเรียนก็ดูที่ภพกดุมภะ จนมาอายุ สิบหก ปี แปด เดือนกับอีก หนึ่ง วัน ไปจนถึง ยี่สิบห้า ปีตกในภพกัมมะ เรียกว่าเป็นวัยของหนุ่มสาวที่เรียนจบเริ่มทำงาน หรือเรียนต่อปโทมีกำลังสติปัญญา ที่จะใช้ตามอารมณ์ความต้องการของวัยเจริญพันธุ์ หรือตามเหตุผลในการสร้างตัวสร้างงานให้เจริญก้าวหน้า มัชฌิมวัย อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีกับ หนึ่ง วัน ถึงอายุ สามสิบสาม ปี สี่ เดือน ตกในภพสหัชชะ ต้องรับผิดชอบตนเองและครอบครัว มีวิธีการดำเนินชีวิตที่ต้องรับผิดชอบ ต่อคนรอบข้างและตนเองกำลังก่อร่างสร้างตัว ร่างกายสติปัญญากำลังปราดเปรื่อง จะสำเร็จหรือเหนื่อยยากก็ดูที่ภพสหัชชะ ตั้งแต่อายุ สามสิบสาม ปี สี่ เดือนกับอีก หนึ่ง วัน ไปจนถึงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือน อยู่ในเขตของภพสุภวิถีของคนในวัยนี้ ต้องรับผิดชอบความเป็นอยู่ของลูก และครอบครัวอย่างเต็มเปี่ยม จึงพร้อมชนกับอุปสรรคและปัญหาทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด พยายามสร้างความมั่นคงความเจริญรุ่งเรือง ให้ตัวเองและครอบครัว อายุ สี่สิบเอ็ด ปี แปด เดือนกับ หนึ่ง วันถึงอายุ ห้าสิบ ปี ตกอยู่ในภพลาภะชีวิตในวัยนี้จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เต็มไปด้วยภาระความรับผิดชอบที่ขยายมากขึ้นจากช่วงก่อน ต้องต่อสู้ในบางคนและกำลังฟุ้งเฟ้อหลงระเริงในแสงสีเสียง จะผ่านจากวัยนี้อย่างสวยงามหรือบอบช้ำก็ดูที่ภพลาภะ ปัจฉิมวัย จากอายุห้าสิบปีขึ้นไปจนถึงอายุห้าสิบแปดปีสี่เดือน ตกอยู่ในภพพันธุอยู่ในเกณฑ์วัยสูงอายุ แต่กำลังร่างกายจิตใจสติปัญญา ยังมีประสิทธิภาพดีราชการก็ยังไม่เกษียณอายุ จะมีชีวิตราบรื่นสบายหรือต้องคอยจัดการกับปัญหา ที่ลูกหลานหามาให้ปวดหัว หรือไม่ตัวเองก็ออกไปหาปัญหามาเอง ตั้งแต่อายุห้าสิบแปดปีสี่เดือนกับอีกหนึ่งวัน ถึงอายุหกสิบหกปีแปดเดือน ตกอยู่ในอาณาเขตของภพปุตตะ ก็ต้องคอยส่งเสริมและแก้ปัญหาให้ลูกหลาน บริวารคนรอบข้างต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ เพื่อไว้บอกกล่าวสั่งสอนผู้คน และต้องระวังสุขภาพความป่วยไข้ดูที่ภพปุตตะ อายุหกสิบหกปีแปดเดือนกับหนึ่งวันถึงอายุเจ็ดสิบห้าปี อยู่ที่ภพปัตตนิจะใช้ชีวิตให้สุขสมวัย หรือยังมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอีกก็ดูที่ภพปัตตนิ วัยเทียบ จากนั้นก็ยังมีวัยเทียบหรือวัยเบียน ที่มีความหมายเป็นสองในด้วยกัน คือนำมาแบ่งเป็นภพละแปดปีสี่เดือน กับใช้เป็นตัวบ่อนเบียนทำให้ภพที่ดีนั้นเสื่อมโทรมลง การพยากรณ์จรในตรีวัยนั้นให้เปลี่ยนตามอายุทักษา คือเป็นปีไปไม่ใช่วัยหนึ่งอายุแปดปีสี่เดือน เหตุเพราะใช้ทักษะในการอ่านดวงชะตาเพื่อพยากรณ์ และกำเนิดตรีวัยก็มีมาแต่คัมภีร์ทักษะพยากรณ์ ในอายุปีใดดาวในวัยต่างใดเป็นเดชศรีมนตรี แล้วสัมพันธ์กับลัคนาวัยนั้นก็จะให้คุณ ส่งเสริมเจ้าชะตาแต่ถ้าเป็นการกินีหรือดาววัยนั้นๆ อยู่ในทุสถานะภพก็ทำให้มีอุปสรรค ความเสื่อมถอยมาสู่เจ้าชะตา